อะไรครับ
คุยกล้าต่อยเปล่า
เอาไปไอ้สัตว์เอาไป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 
Mine on stick.
พี่จะด่าผมทำไมเนี่ยพี่ผมมาหาดีๆเนี่ย
ไอผมร่วงมันรอหนึ่งอยู่เนี่ยไอผมร่วงเนี่ย
ยังไม่แพ้ใครเลยสัตว์มาเด้
พี่
ผมก็แค่อยากเมาแล้วลืมใจหมด ผมไม่ต้องมาดีกว่าพระเจ้ามันตกและเธอก็รู้ว่าคนละซ้ำตอนนี้ผมนั้นตกและถ้าอยากรู้ความรู้สึกข้างในให้มองดูที่ตามันตกเวลามันเริ่มจะบีบให้เรื่องของเรามันจบไปผู้คนเขารู้ว่าที่ผมพูดทั้งหมดมาจากใจชื่อเสียงเงินทองไม่ได้เกี่ยวมันขึ้นอยู่กับใจเรื่องนี้มันไม่สามารถจะโทษใครได้ว่าจากไปเธอรู้ผู้คนมากมายเขาหาฉันแต่ฉันไม่เชื่อมึงรู้กูรักใครกูรักไม่ได้เผื่อเวลากูให้ใจมึงก็รู้กูไม่เผื่อ
ออกไปเอ้ย
โอ้ยกูจะตายเอ้ย
ออกเกิน
มันทำกูเดือดให้เธอไปฟังในเพลงกูยังมีเพื่อนได้กอดเขา and they got me the way นั่นคือเหตุผลที่ผมนำมาทุกวัน still the same เธอรู้มันทรมานใจกูมันพังสลายเวลามันเริ่มเดินหน้า ตอนนี้ผมมองว่าชิบหายฉันเปลี่ยนเรื่องราวของเธอให้มันกลับกลายเป็นเงินทองกูแค่อยากนั่งเมากับแฟน speak up เป็นกลอนเธอแม่งไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นเธอไม่หวังสร้อยทองและผมไม่รู้ว่าเกมนี้จะจบแบบพี่น้องและความเป็นจริงทั้งหมดที่ฉันได้รู้ต้องรับให้ได้และเพื่อนกูรู้ว่ากูให้ใจเธอคนอ่ะมันไม่ง่ายในท้องกูเริ่มมีแต่ยาความรู้สึกกูตายและควันมันลอยในห้องมันหมอกลงมันเริ่มสลาย yeah. Oh baby girl เราแค่เจอกันช้าไปนิดเดียวกันเองเธอไม่ต้องห่วงว่าผมจะตายให้ยามันทรมันเองขอโทษที่ผมมันเอาแต่ใจแค่อยากเชื่อใจตัวเองตอนนี้ผมโคตรจะเหนื่อยแล้วพระเจ้า take me away ถ้ามันเลือกได้ว่าใครเจ็บฉันจะขอรับมันเองยังเห็นเธออยู่กับเขาได้โปรด let me away เพลงนี้ผมแต่งจากความเมาให้ feel มันพาไปเองและเพื่อนกูมียาดีมาคอยรักษา this pain
เธอคงไม่เข้าใจว่าที่ให้ไปนั้นไม่ใช่รักปกติแต่เติร์ก love ช่างมันเนี่ยคอยเธอไม่ต้องมาโทรอีกรู้สึกเหมือนขาดไหลตอนที่เธอนั้นเลือกจะจากไปถ้านี่เป็นนางกูคงเป็นตัวร้ายในเรื่องนี่พ้นคนปลอมกูเลือกจะออกจากเมืองแบกรับความผิดชอบมีเรื่องเครียดเป็นพันเรื่องกูยอมคิดนอกกรอบดีกว่าต้องใช้ชีวิตมันมาที่มันเชื่อ I'm the man now นับแต่กูต้อง hold back She tryna come in แต่ใจกูไม่สามารถ hold that And level up upgrade my mindset ให้มันมี more racks ขอยอมเป็นปีศาจดีกว่าต้องใส่หน้ากากแสงทำเป็นเหมือนว่าไม่เจ็บน้องกูไม่ยังติดใน poverty ที่ฉัน about the poverty เพราะงั้น ain't no stopping me ที่พูดลงเพลงต้องเป็นจริงแม้ว่าโตกูไม่มีปีกกูก็จะลองเสี่ยงที่จะบิน Fuck it bitch I'm going in I just hope that ก่อนกูจะตายกูต้องมีกิน Make sure everything for my soul ทุกครั้งที่กู spit ไม่อยากมีสิ่งกูแค่พิสูจน์ในพรแสวงเทหมดหน้าตักกูลองเสี่ยงแบบไม่มีแผน
Oh baby girl I wanna buy you somewhere เพราะเธอไม่อยู่ฉันแม่งก็ได้ได้ติดใน trap game เธอยังเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันยังแต่งเพลง How could you play me like that ทำให้ฉัน sad yeah I still wait.
Waiting for you และฉันก็คงไม่ได้เธอกลับมาก็พอรู้ว่าจะคิดได้ก็คงเป็นตอนที่สายไปเธอยัง still on my mind แล้วไม่มีวันจะหายไป ฉันได้สิ่งที่ต้องการแล้วมันจะมีความหมายไรเธอกับวันที่เธอไม่อยู่ถ้าวันที่เธอไม่อยู่กับฉัน
I'm trying to stay away from you and trying to numb this pain. And for my ex มึงทำกูเดือดให้เธอไปฟังในเพลง กูยังมีเพื่อนไว้กอดคอ and they got me.